วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาโชว์การปอกทุเรียนของเรานะคะ ซึ่งเราก็ปอกไปเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะมาแกะปอกกันเลยนะคะ แกะแล้วนะคะ อันนี้เรากรีดไปแล้วนะ กรีดไปแล้ว ว้าย ทำไม ทำไม ทำไมเรากรีดพลาดอย่างนี้ อ่ะ โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยเนาะ โชว์หน่อย อุ้ย อุ้ย สุกมากเลยค่ะ สุกมากๆเลย โอ้ ยอดเลย ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม เห็นไหม โอเค เราก็มาปอกเลย อุ้ย มันสุกมากเลยค่ะ สุกมาก ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ มาจากศรีสะเกษเลยนะ นี่ค่ะ โอเคเนาะ สุกมากจนไม่ต้องเอามีดกรีดเลย สวยมากเลย อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ภูเขาไฟ สวยมากเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เราจะโชว์การปอกทุเรียนของเรา พูใหญ่มากๆเลยค่ะ พูใหญ่มากๆเลย แอนแอน เราจะปิดยังไงวะ แกะ อันนี้เรากรีดไปแล้วนะคะ ว้าว ว้าว ใหญ่เท่าหน้าเลย กินจุๆเลยนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟ สั่งตรงจากพี่ตุ๋ยนะคะ ออเดอร์จากพี่ตุ๋ยเองค่ะ สวยมากเลย ใหญ่มาก ใหญ่ ชื่นใจ